สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ CEO Talk ครับ รายการที่จะทำให้เราและท่านผู้ชมได้ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น เพราะว่าคำถามที่เรานำมาพูดคุยในรายการวันนี้ ก็มาจากคำถามที่ท่านผู้ชมส่งมาหาเรานั่นเองครับ และแขกรับเชิญคนพิเศษที่จะร่วมตอบคำถามก็คือท่าน ซี อี โอ ที่มากไปด้วยประสบการณ์ของเรา ประธานกรรมการบริหาร บริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีคำถามจากนักธุรกิจมือใหม่นะครับคุณหมอ ซึ่งบอกว่าใหม่มากๆเลยทีเดียว เขาเพิ่งสมัครได้ สาม วันเท่านั้น แต่ปรากฏว่าสมัครได้ สาม วันเนี่ยเขาได้มีโอกาสไปฟัง upline ต้นสายเขาพูดนะคุณหมอ upline เขาบอกว่าถ้าน้องอยากจะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้เนี่ยต้องเปลี่ยนทัศนคติก่อน แล้วก็ต้องเชื่อในสิ่งที่ upline พูด ต้องฟัง upline อย่างเดียวเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนการใช้สินค้า เปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตต่างๆทั้งหมด พอเขาได้ยินทั้งต้องเปลี่ยนทัศนคติและต้องเชื่อ upline อย่างเดียวเนี่ยเขาก็ชักเอะใจแล้วนะคุณหมอ ก็เลยไปปรึกษากับคุณพ่อเขา คุณพ่อของน้องเขาก็เลยบอกว่า โอ้ ถ้าอย่างนี้อย่าไปทำเลยดีกว่า เดี๋ยวทำ Giffarine สงสัยจะโดนล้างสมองอย่างแน่นอนเลย เขาก็เลยอยากจะปรึกษาคุณหมอว่าจริงๆแล้วมันจะเป็นออกมาในแนวแนวนั้นหรือเปล่าฮะ
อืมหมอคิดว่ามันคงเป็นการสื่อสารที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดอะนะคะ จริงๆถ้าหมอฟังแบบนี้หมอก็เห็นใจคุณพ่อนะถ้าหมอเป็นคุณพ่อหมอก็สงสัยจะพูดแบบนี้เหมือนกัน
ครับ ครับ
อยู่ๆเรียกลูกเราไปบอกว่าให้เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างแล้วให้เชื่อคนคนหนึ่งอย่างเดียวเนี่ยมันคงไม่ใช่นะคะ
ครับ
Giffarine เนี่ยนะคะสอนให้คุณเนี่ยเป็นคนที่เรียนรู้และใช้เหตุผลค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่บอกว่าคุณต้องเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่ใช่
อืม
แต่อยากให้คุณเนี่ยเรียนรู้ก่อนว่าลักษณะโครงสร้างของ Giffarine คืออะไร โครงสร้างของเราคือเรามีโรงงานของเราเอง เราผลิตสินค้าที่ดีคุณภาพดีมากๆ และราคาไม่สูงเท่าสินค้าที่วางขายในห้างร้าน เพียงแต่เราแบ่งส่วนแบ่งทางการตลาดที่เราไม่ต้องเสียไปตามห้างร้านเนี่ยกระจายกลับมาสู่การสร้างเครือข่ายของคุณ และเมื่อคุณได้สร้างเครือข่ายชวนกันมาแล้วเนี่ยทุกคนก็เหมือนเป็นทั้งผู้บริโภค เป็นทั้งนักธุรกิจ เป็นทั้งคนแนะนำ แล้วรายได้ที่เราไม่ต้องเสียไปในห้างร้านก็จะย้ายกลับมา ทีนี้ถามว่าอะไรจะต้องเปลี่ยนอะไรจะต้องไม่เปลี่ยน มันขึ้นกับว่าเดิมคุณเป็นคนแบบไหน
อืม
เช่นถ้าเดิมคุณเป็นคนน่ารัก
ครับ
คุณเป็นคนที่คุยกับใครด้วยความจริงใจ คุณไม่ต้องเปลี่ยนเลยค่ะ นี่คือข้อดีที่ต้องรักษาไว้
อืม
นะคะ การใช้สินค้าก็อาจจะต้องใช้ของ Giffarine เพราะคุณเป็นเจ้าของ เพราะถ้าคุณไม่ลองใช้เอง คุณก็คงอาจจะไม่ไม่สามารถจะทราบได้ และอาจจะพูดไม่ได้เต็มปากเต็มคำว่ามันดีหรือเปล่า
ครับ
แต่อาจจะไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทุกอย่างก่อนก็ได้ ลองเริ่มสักสองสามอย่าง ซึ่งจะไม่ต้องเสียสตางค์เยอะ ส่วนการฟัง upline ก็คือการฟังว่าเรื่องของ Giffarine มันคืออะไรอย่างที่หมอเล่านี่แหละ แต่อาจจะละเอียดกว่า แล้วคุณชอบในหลักการนี้ไหม
ครับ
เมื่อคุณชอบในหลักการนี้ แนวทางนี้ เริ่มต้นทำงาน ก็ศึกษารายละเอียดแล้วก็ทำไปนะคะ ทัศนคติ ถ้าคุณเป็นคนคิดบวกอยู่แล้วอะ ถ้าคุณเป็นคนคิดว่าตัวเองเนี่ย ถ้าเป็นคนตั้งใจดีทำดี มีความสุขที่จะได้ช่วยคนอื่นอยู่แล้ว คุณไม่ต้องเปลี่ยนเลยค่ะ เพราะว่านี่คือทัศนคติที่ดีอยู่แล้ว และจำเป็นต้องมีใน Giffarine นะคะแต่สิ่งที่ต้องเปลี่ยนก็อาจจะเป็นบางคนเช่น
ครับ
บางคนอาจจะมีความรู้สึกลบๆ ท้อถอย ชาตินี้ฉันคงทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว
อืม
ฉันมันคนพูดไม่เก่ง ฉันเป็นคนที่ทำอะไรก็ไม่เคยประสบความสำเร็จแบบนี้ก็ต้องเปลี่ยนทัศนคติ เพราะว่าถ้าคิดแบบนี้มันก็เดินไปข้างหน้าไม่ได้นะคะ คุณอาจจะมีทุกอย่างครบถ้วนจนแทบไม่ต้องเปลี่ยนแล้วก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจค่ะ ลองเรียนรู้ใหม่ค่ะ
ครับ เหมือนกับว่าเชื่ออย่างมีเหตุมีผลเนี่ยเป็นคอนเซปต์ของการทำธุรกิจกิฟฟารีนอยู่แล้วนะครับ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะไม่
และยิ่งถ้าความคิดที่ปรารถนาจะให้ผู้อื่นสำเร็จและมีความสุขนี่ถือว่าเป็นทัศนคติที่ดี
อืม ถูกต้องค่ะ คำว่าล้างสมองเนี่ยหมายความว่าทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงความคิดดีๆหมด
ครับ
แล้วเอาเรื่องไม่ดีเนี่ยมายัด แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเดินเหมือนหุ่นยนต์ แล้วก็ทำตามที่คนเขาสั่งนะคะซึ่งหมอว่ามันไม่ใช่หลักการที่คนเป็นผู้นำจะทำให้เกิดได้นะคะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคุณต้องเป็นคนที่คนรัก
อืม ครับ
คุณต้องเป็นคนที่คนศรัทธา คุณต้องเป็นคนที่เป็นคนมั่นใจและเป็นผู้ที่ให้ความหวังคนอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องเป็นตัวของตัวเองอย่างแน่นอน ไม่มีใครล้างสมองคุณได้ และวิธีการล้างสมองก็ไม่มีวันที่จะทำให้ธุรกิจไหนประสบความสำเร็จด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ เอาละครับ ได้ยินอย่างนี้แล้วสบายใจกันเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนำกลับไปเล่าให้คุณพ่อฟังด้วยนะครับ จะได้เข้าใจถึงคอนเซปต์ของการทำธุรกิจ
ใช่ค่ะ ความจริงอยากจะเชิญคุณพ่อเนี่ยมาที่โรงแรมอินทราสักครั้งหนึ่ง หรือว่าเชิญคุณพ่อเนี่ยมารับฟัง
ครับ
เอ่อ CEO Talk สักหนหนึ่งคุณพ่อจะได้เข้าใจว่าตัวหมอเองเนี่ยหมอคิดแบบไหนนะคะ
ครับ
และขณะเดียวกันเนี่ยก็ลองดูในเอกสารในชุดสมัครให้คุณพ่อท่านได้ลองอ่านนะคะ ท่านจะได้สบายใจว่าลูกของท่านเนี่ยกำลังเรียนรู้ความเป็นเจ้าของกิจการ โดยที่ไม่มีการล้างสมองหรือว่าบังคับหรือฝืนใจให้ใครต้องทำอะไรผิดๆ
ครับ เอาละครับ วันนี้สบายใจกันแล้วนะครับ ทั้งท่านที่ถามและท่านที่กำลังชมรายการก็ได้รับประโยชน์กันไปเต็มๆเลยทีเดียว
ค่ะ
ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้ว ผมพร้อมทั้งคุณหมอต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ